สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ รวมสองวิธีต่อเชือก ด้วยเงื่อน overhand และเงื่อน figure eight หรือเงื่อนเลขแปดนั่นเองครับ ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเงื่อน overhand เป็นการต่อเชือกสองเส้นเข้าด้วยกัน อันนี้ก็เป็นวิธีที่ที่ง่ายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันบ่อย ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย สำหรับวิธีทำถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากเงื่อน overhand ต่อเชือกด้วยเงื่อน overhand นะครับ อันดับแรกเรา ผูกเงื่อน overhand ก่อน เห็นไหมครับ อันนี้คือเงื่อน overhand แล้วเราจะใช้เชือกต่อเนี่ยวิ่งตามเส้นวิ่งของ overhand แล้วกลับมายังเส้นหลักตรงนี้ นะง่ายๆนะ โดยเราจะวิ่งรอบนอกนะของเส้นวิ่งนะครับ สำหรับเชือกต่อคือเส้นสีแดง นะหลังจากนั้นวิ่งไปตามเส้นวิ่งเลยครับไปไหนไปด้วย ลงไปข้างล่าง แล้วกลับมายังเส้นหลัก คือตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ดึงเชือกเข้าด้วยกัน นะครับ ดึงเชือกรัดให้แน่น เห็นไหมครับ หนึ่งวิธีการต่อเชือก ด้วยเงื่อน overhand ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย วิธีจะแก้เราก็กดตัวนี้ กดลงมา เห็นไหมครับ เราก็จะ ได้เชือกออก แก้ง่ายนิดเดียว ต่อไปการต่อเชือกแบบเงื่อนเลขแปดหรือ figure eight เราจะเริ่มต้นด้วยการต่อผูกเงื่อนเลขแปด นะ โดยใช้ปลายเชือกวิ่งมาทับเส้นหลัก แล้ววิ่งลงไปข้างล่าง แล้วกลับขึ้นมาสอดเข้าไปยังห่วง อันนี้คือเงื่อนเลขแปด นะครับ เราอาจจะให้เหลือปลายเชือกให้น้อย เดี๋ยวต่อมามันจะไม่สวย ดึงปลายเชือกกลับมา ได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้เชือกที่จะต่อเนี่ยวิ่งตามเส้นวิ่งเหมือนกัน รอบนอกนะครับ ไปไหนไปด้วย วิ่งเข้ามาย้อนกลับเข้ามาจากเส้นวิ่งของเงื่อนเลขแปดเลยครับ รอบนอกนะครับ ไปไหนไปด้วยกัน ไปข้างล่างปึ๊บ เราสอดกลับมาสุดท้ายมาที่เส้นหลักของเงื่อนเลขแปดนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงจัดเข้าที่ให้มันแน่น เห็นไหมครับ ได้แล้ว Figure Eight Bend นะนี่เป็นการรวมสองวิธีต่อเชือกด้วยเงื่อน Overhand และเงื่อนเลขแปดเห็นไหมครับ ง่ายๆ ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เรื่อยๆ บางท่านอาจจะเคยใช้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ